ตอนนี้เริ่ม เริ่มวาดป้านะครับ ป้าสมจิตครับ ครับ <laughs> จะเหมือนไหมนี่มาดูกัน ป้าเขาอยากได้รูป อยู่บ้านพักคนชราวันที่สิบสามผมครับ ป้าสมจิต ป้าสมจิตมีไม้ด้วย มาลุยกันต่อดีกว่า บ้านพักคนชราผมวันที่สิบสามครับ